เป็นชุดหกตัวนะปูเนาะ
หกตัวห้าตัวกับ ก็ถือคือเก่าบางหัน
ครับงวดที่วัน
มาแล้วหาตัว
หาโตกับมานะปูเนาะ03นะปูเนาะ
นั่นแหละมาคือ
ครับ
นี่ก็บ่มีแต่หาเท่านั้นหาตัว
ครับผม มี FC ถามเขามาหลายอยู่ปู
มาสองตัวแท้
ครับ
มันจะผิดหรอก
ชุดห้าตัวมาสองตัวอันนี้เป็นหกตัวนะปูเนาะ
เออนี่หกตัว
ครับงวดที่ผ่านมาครับปูกระไห้อยู่ครับชุดนี้ครับผม
มาตัวเก่าหน่อย
ครับงวดที่ผ่านมามา03 0กับ3นะปูเนาะ หกตัว มาเอาชุดหาตัวบ่ได้เฮ็ดบ่ปูเฮ็ดเป็นหกตัวป่ะครับ
หาตัว มันมามันบ่มีตัวแต่หานี่แหละหกตัวมีแต่ขึ้นมัน
ครับ อ๋อ
หาตัวคือเก่าน่ะ
68013บ่ปู
เออนี่แหละซุ่มหาตัวก็มาตัวนี้
ครับ อืม ครับปู
เอา
ชุดนี้
ชุดบนอย่างเดียวยัง
บนอย่างเดียวนะปูเนาะ
มาสองตัวบ่หาตัว
ครับปู เอาปูคือเป็นชุดเดียวกันกับงวดที่แล้วเลยบ่ปู
ค่ะ
เออมันบวกได้ลงตัวเก่า
ลงตัวเก่า
เออลงได้ตัวเก่า
ครับผม จับทั้งหกตัวนี่บ่ปูหรือแค่ห้าตัว
เออหกตัวหาตัวก็ได้
ห้าตัวก็ได้คือห้าตัว68013
เออเท่านั้นแหละ
ครับ
ค่ะ
หาตัว
แต่ว่าคันหกตัวจะเป็นชุดนี้บ่ปู
เออหกตัวชุดนี้
ครับผม
เอาปูค่ะคือว่าเด็กหน่อยทั้งใดมาบอกค่ะปู
โอ้หลานนี่ละ
ครับ
เด็กน้อยอีเหี้ยนละ
ค่ะ
ครับ
หลานอีเหี้ยนนี่
บัดนี้วันนี้เพิ่นบอกตัวใดค่ะปู
13
โอ้วันนี้บอก 13
13 ติปู ครับผม
นอนหูเมียขึ้น
ค่ะ
อืม
ไปรูปอันนั้นน้ำมูผู้เฒ่า
ครับ
ค่ะ
มันเห็น มันบอกก่อนหมูเลย นี่เลยเลขหนึ่งเลขหนึ่งไม่เห็นมา
อืม
ครับ
นี่เลยเลขสามเลขสามไม่เห็น
อุ้ย
เด็กน้อยบอกติปู
เออ
เด็กน้อยจักปีค่ะปู
โอ้
หน่อยเดียวหน่อยนึง
ครับ
ค่ะ
แม่หันก็บอก 03เนี่ยเขาถือ03เนี่ยหลายคนจะ
อืม ครับ
อืม
มัน1313นั่นมา
13เอาปูอันนี้เป็นชุดบนเนาะปูเนาะ
ชุดบนหนึ่ง
และชุดบนปูฟันคู่ใดครับผมเน้นคู่ใดบนเนาะปูเนาะ
ศูนย์ ชุดบนหนึ่ง
และชุดบนปูฟันคู่ใดครับผมเน้นคู่ใด
ศูนย์เนี่ยปูมักศูนย์เนี่ย
ศูนย์ใดปู
05 08
05 08เนาะปูเนาะ
เออ
ครับผมชุดล่างนี่บ่ปู
ล่างมีเนี่ย
เดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้เด้อครับท่านผู้ชมครับเบิ่งสูตรไปน้ำกันกับปูก่อน
ล่าง ล่างก็
ถ้าชุดห้าตัวยังเป็นตัวเก่านะปูเนาะ ชุดล่าง
เก้าไทยปูให้เก้าไทย
ครับปู
โอ้
59 39ท่านสองตัวท่าน
โอ้
59 39เท่านั้นบ่ปู
เออใช่
ครับ
เก้าไทยเก้าไทยล่าง ให้เก้าไทยตัวเดียวว่าหันให้เจ็ดมันมาทั้งบนทั้งรักทิพย์รักหน่วย
ครับปู
เจ็ดว่าหันบ้านให้
ค่ะ
ไทยตัวเดียวเลยมันว่าเข้ากัน
แมนครับเพราะว่างวดเมื่อกี้นี่ปูฟันให้72นะปูเนาะล่างโอ้ยมา75ปูจับตั้งแต่
ที่ไหน
71 72นะปูเนาะ
นี่เลยนี่เลย
ครับ
เก้าตัวเดียวท้ายบัน
ครับปู ล่าง
ล่างเก้าท้าย
9 9หลักหน่วยติปู
เออก็ละเมอเลย
จับคู่ตัวใดกับปู
ปูมาหาครอบท่านเดียว
หาเก้าเท่านั้น
ร่องสามเก่าท่าน
กับสามเก้าล่องโอ้ครับ
มักตัวเดียวกับบ่าวเฒ่าเลยค่ะปู่
อ่า
ใช่เลย
ฟันให้เม็ดเดียวฟันให้เม็ดเดียวเลยนะปูเนาะ เดี๋ยวเบาสาวจึงจะเขียนให้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ
59ตัวนี้เอาหาเลยตัวนี้หา
ครับปู อืม
ตัวนี้ว่าหาเนี่ยไม่ใช่กับตัวนั้นพอดี
ครับ สูตรเอาสูตรนี้ไปใส่สูตรนั้นเนาะปูเนาะ
นั่นแหละมันเข้ากันนะ
ครับผม
หาเก้าตัวเดียวเท่านั้นเลย หาเก้า
เพราะว่า FC เนาะปูก็อยากเบิ่งชุดที่ว่าห้าตัวมาสองตัวละปู
นั่นละมันละชุ่มนั่นละหาตัวนั่นละ
บน อ่า
บ่มีแต่หา
งวดนี้ก็ได้ตัวเก่าเนาะปูเนาะ
ตัวเก่ามันเลยตัวเก่า
ครับเดี๋ยวบ่าวเถาจึงจะจดให้เด้อครับครับ
หาตัวมางัวมาแล้ว
แต่ว่าบนนี่ปูมัก
ใช่ไหม
05กับ08บ่ปู
05กับ07
ครับ
ปูมาแค่
แต่ว่าไอ้เด็กหน่อยที่บอกเคยไอ้งวดที่แล้วนี่บอก03ในสูตรปู งวดนี้บอก13ติปู
เขามีเขาแบบนี้
เอา จึงเขียนไว้นะปูเนาะหา FC เพิ่นอยากไอ้หาเพิ่นมักตามในสูตรปู มันก็ตรงในสูตรที่
ช่วงนี้มันหลายตัวคนหัก
ตรงกับสูตรหกตัวมาสองตัวค่ะ
เจ็ดตัวมา ตัวนี้มาสองตัวอยู่ลังบุฟเฟ่ต์เลย
13
แต่ล่างนี่ฟันที่เก่าหลักหน่วยเลยเนาะปูเนาะ ครับเก้าหลักหน่วยเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ครับท่านผู้ชม
เขียนเลย
เนาะปู เอาเนี่ยครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ๆเนาะปูเนาะครับ ที่จริงเป็นชุดห้าตัวนะครับ
นี่ซุ่มมันบุตรปีเขียนมาตัวหนึ่ง
ครับปู
กูเลยเอาจับศูนย์อยู่นี่
ครับ
ออกน้ำกันกรอบอยู่นี่ 05มา08กับตัวนี้มันผิดตัวเดียวนี่
อ่า ครับ ครับปู
มันตัวถึงนี่ หัวก็ผิดตัวเดียวนี่
อืม ครับ
มันบ่มา นี่ปูซื้อนี่นี่บ่มือศูนย์นี่ปูมักศูนย์อย่างนั้น
ครับ
มันบ่ถือถึงจน
ครับปู
04อันผ้ามา4004มันบ่มีในหกตัวมันมีสี่บอกเขาอยู่
ครับ
มีแต่03เห็นเขาก็ถือ 03 พอดี
ครับปู
ตัวนี้ท่านผิดเสีย83
ครับเอานี่ครับที่จริงนี่เป็นชุดหาโตมเนาะปู
นี่หาตัว
แต่ว่าอันนี้มีหกเนาะปูเนาะ
มีหกตัวนี่ครับ
ครับที่จริงจะมี68013ด้วยครับท่านผู้ชมครับ สูตรปูจะเป็นชุดห้าตัวมาสองตัวแต่ว่า สูตรนี้ก็ตรงกันด้วยครับแต่ว่าสูตรนี้มีหกตัวปูว่าครับจะตัดถ้าตัดหาตัวคือตัดหาออกครับปูว่าครับผมครับจะ68013เท่านั้น
เอาหาไปใบล่างกันไม่ใช่เดียว
หาปูวาจับมาใส่รางคู่กับหาเก่านี่ครับ มาสองตัวบนปูเน้นที่05 08ครับ13นี่เด็กหน่อยบอกปูว่างวดที่แล้วก็บอกในสูตรปูว่า03เด้อปูว่า แม่นบ่ปู
นั่นแหละเขาถูก03
ครับ ล่าง9วิ่ง9หลักหน่วยฟันเก่าฟันเก่าเลยนะปูเนาะ
ตัวละ
ครับผม59ครับผม59ตรงๆ39ตัวรองครับท่านผู้ชม นี่ครับผมแคปหน้าจอตามนี้เนาะปูเนาะ ครับ มีสามตัวว่าปู มักสามตัวบ่งวดเนี่ย
สองสองสองหนึ่งสามสองสามหนึ่ง
นี่บ่ปูเอ้าปูบ่จับใส่ไอ้ตัว05กับ08บ่ปู
บ่เอามัน13นะมันเขามันมี13ของเขาอยู่
มันเข้ากับ 13นี่บ่ปู
อืมค่ะ
เออ231 213
213ติปู เอาคือมาเข้ากับตัวร่องบ่เข้ากับตัวเด่นบ่ปู
บ่ นั่นแหละมันมาเขาตัวนั้น
ครับเข้าตัวนี้213หางเดียวท่านบ่ปู
มันไม่ใช่
จะมีเปลี่ยนบ่ปูนี่สามตัวนี่
บ่เปลี่ยน มันมาเสร็จแล้ว
ครับ คือว่าจับให้เลย
เก้า เห็นบ่หัน75
ครับ
จันมาเดี๋ยวหันบอกจันมา
ครับผม
มา ลางมา เจ็ดได้สนแต่ว่าหารมันจะไปบนน้ำถนน
ครับปู
มันก็เลยซื้อลาง
ครับตอนแม่นที่ปู
ค่ะ
งวดที่แล้วปูกับฟันให้เจ็ดล่างตัวเดียว 72 เนาะปูเนาะ
นั่นหน้าลานเนี่ยนะ ตัวนี้คือผู้ผลมัก5กับ6มา
ครับ
บนหน้า
ครับผม
เอ้าตัวนี้หามที่มาไปบนนะ75 เอาว่าสันจันมาก็เลยถือ
ครับ โอ้เพิ่นเอา
75 ล่าง
ค่ะ
ครับปู
เพิ่นถือ 75นี่เลยอีกหน่อยก็ถือ38 83 ให้กัน
ครับผม
นี่แหละ5 9ตัวเดียว
ครับ
ค่ะปู
นั่นแหละมันสัน5 9ตัวเดียว
เพราะว่างวดที่ผ่านมาปูกับย่ำให้เนาะปูเนาะ ครับว่า ชุดล่างนี่ เจ็ดตัวเดียว
5ตัวเดียว
อืม
ครับ
ใช่เก่า
ค่ะปู
นี่มันอยู่วัฏพีเกียรตินี่
ครับ
นี่หัวนี่นี่เดบางหันนี่เด
เจ็ดมาปู
นี่75นี่ 57มา7
ครับ ฟันให้เล่นมาปู59ตัวเดียวเล่นมาปู
นี่5 9ตัวเดียวอย่างเดียวเลย
ครับ
ล่างอย่างเดียว ตัวเดียว
ล่าง59ตัวเดียว
นะ
ครับเอาละปู ไอ้สามตัวนี่213นี่ บ่เปลี่ยนเป็นคู่อื่นบ่เปลี่ยนเป็นหางอื่นบ่ปูหรือ
บ่มาเสร็จ
มักตัวนี้เล่นบ่ปู ครับผม
กูเห็นตัวนี้ซ้ำอีกซ้ำเด้
ครับ
กูเห็นตัวนี้เลย คู่นี้เลย
คู่นี่บ่23นี่บ่ปู
เออนั่นแล้วมันเข้าเล็กหน่อย กูเปลี่ยนไปใช้เลยนี่
ครับผม ครับ ก็มั่นใจตามนี้เนาะปูเนาะ ครับ ชุดนี้ครับ FC ถามมาหลายครับ ถ้าชอบจับในนี่ได้เลยเนาะปูเนาะ
จับเลย
ครับแต่ว่าหานี่ปูว่ามาล่างมาปู
มาหลังใช่ไหม
ปูถ้าจับหาตัวนี้68013เท่านั้นบ่
เอาเท่านั้นเดียว
ครับ
ตัวหารเอาไปล่างที่หา
เอาแต่ว่าปูก็จับให้บนอยู่นี่05เนี่ย
นะทุนหาอยู่นั่นที่ทุนหาอยู่
ติด05อยู่บ่ปู
นั่นแหละ มันมา
ปูเอาปู
ทุนหาทุนแปด
6 กับ1นี่บ่มาบ่ปู6 61 63นี่ปู มาได้บ่ปู
ได้อยู่นี่มัน
อยู่ในชุดนี้มาได้เนาะปูเนาะ
มีแท้มามีแท้อยู่นี่บน
มีแท้เนาะปูเนาะ ครับผม
จับแท้
โอ้ครับ จะมีเปลี่ยนแปลงอีกบ่ปู
บ่มี
ครับ บ่มีเปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะ ครับ ปูว่าเอา บ่แน่ครับท่านผู้ชมครับ ใกล้ๆ
เอาท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอนะครับ แนวทางของปู่ 38 นะครับ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะครับ 6 ตัวมา 2 ตัวนะครับ แต่ปู่ก็จับคู่ไว้แล้วนะครับ หรือพี่น้องมักที่ปู่ 6 ตัวนะครับ ก็ไปจับคู่เอา ถ้าบ่มักที่ปู่เพิ่นจับคู่ให้นะครับ บนจับคู่ไปที่ 05 08 13 นะครับ 13 นี่เด็กน้อยนะครับ ฮ้องบอกปู่นะครับ 213 นี่ครับ หลักร้อย 2 นะครับ ล่างวิ่ง 9 หน่วยนะครับ ปู่จับคู่ไปที่ 59 39 นะครับ แต่ว่าความชอบส่วนตัวของขวัญนะครับ ของขวัญฟ้าครับ ก็คือติด 0 ไว้นะครับ บนล่าง 09 ก็ได้ครับ 05 04 นะครับ 08 ก็มักนำปู่อยู่นะครับเนาะ ก็พิจารณาเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ ขวัญฟ้าก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ขวัญฟ้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ในเด้อครับเด้อ ฝากไว้ในเด้อครับเด้อ คลิปนี้ขวัญฟ้า สวัสดีครับ